ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ทำแนวกันไฟนะครับ หมู่บ้านหินสี ตำบล อะไรนะพี่เหรอ
ตัวยาง
ตำบลยางหักตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ อยู่นี้เราอยู่ในบริเวณ อุทยาน แห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับ ผู้นำทีมโดย ใครอะ พี่
ป๋าลอ ป๋าลอพาทัวร์วันนี้เราจะพาป๋าลอพาทัวร์ก็จะนำ เสือพาทัวร์เจ้าของเพจใหม่นะครับ มา สาธิตวิธีการทำแนวกันไฟ แบบที่ถูกต้อง คือการทำแนวกันไฟเนี่ย เราต้องทำด้านนอกเนี่ยรอบแปลงเนี่ย8 เมตร เพื่อกันไฟกระโชก แบบนี้ส่วนด้านกลางเราทำการไว้ประมาณ4 เมตร ในการทำเราก็จะมีเครื่องตัดหญ้ามีเครื่องเป่าลมมีคนเก็บนำทางเก็บพวกเศษไม้เศษหญ้าตามทางคูดแล้วก็คนเป่าลมจะได้เป่าง่ายๆ
ช่วงนี้อากาศ ร้อนมากช่วงนี้อากาศร้อนมาก จะให้พี่รอลองอธิบายหน่อยดิพี่รอ ทำไงให้ ช่วยกันดูแล
ในการช่วยกันดูแลก็ต้องขอความร่วมมือกับ ประชาชนทุกคนประชาชนที่อยู่รอบข้างป่าไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงอะไรเนี่ย จะขอความร่วมมือคือแบบว่าห้ามจุดไฟไม่ว่ากรณีใดทั้งนั้นเนี่ย เพราะหน้านี้เป็นหน้าแล้งปุ๊บ จากไฟเนี่ยจะติดเร็วมากเลยนะ อันนี้คือ มนุษย์เป่า
<laughs>
เครื่องเป่า อันนี้คือการ สาธิตการเป่ามาครับนี่เป่ามาอย่างนี้ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยกันบอกนะครับเรื่องรณรงค์เรื่องการเผาไฟป่าว่าให้หยุดได้แล้วการเผาป่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอ่ะมันมีทำลายเป็นมลพิษค่า PM ก็ขึ้นสูงมลพิษทำให้โลกร้อนนะครับช่วยกันครับช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาบ้านเราจะได้ อากาศที่บริสุทธิ์ งดเผาไฟครับงดเผาไฟงดเผาป่า คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ